สวัสดีครับ ผมจะมาเล่นดนตรี
ให้ดู
อาเจก อาเจกอาเจกอาเจกตีกลองให้ลุงฟังคณะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะตีกลองให้ดูตึงตึงตึงโตตึง
มีเสียง
เย้เราตีกลองให้ลุงฟัง ตึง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  ตึงตึงตึงตีกลองอู้ลุงลุงอย่าเพิ่งมาเราจะตีกลองให้ลุงฟัง ตีกลองให้ลุงฟังแล้วก็จะไปเล่นให้ดูเลย ลุงคงจะชอบมากครับ ตีกลองมือมือมือเปล่าครับ ตีกลองด้วยการเอาหัวไปโขกอะอันนี้นะครับ แล้วอู้แน่เป็นไงล่ะครับบักครับ ปุ้งปุ้งปุ้งนี่ครับโอ้โหโอ้โหวิ่งชนอะไรก็ลุงก็ไม่มาครับโอ้โห ลุงกะโหลกลุงกากครับเลยตามผมไม่ทันติช ติชแน่เป็นไงล่ะ คณะบักพิเศษครับ เฮ้ยบินไปฉันจะบิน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 บินไป บินไปไก่หลับไป ว้าไก่หลับ เฮ้ยโอ้โหลุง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 ชอบฟังเพลงนี้ผมรู้ดีนะ ลุงอยากฟังเพลงนี้มันนานที่ผมเล่นใช่ไหมล่ะลุงรู้ ผมรู้จักลุงดีครับ เฮ้ยอุ๊บ โอเค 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 โอเคโอเคโอเค ไหนนั่นไหนที่พูดโอเคอย่างเดียว โอเคโอเค เฮ้ยเราต้องวิ่งตรงกลางย่าโอเค โอเค เป็นไงลุงโอเค ลุงเคยฟังเพลงโอเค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 ป่ะเป็นไงครับวิธีกระโดดข้าม นั่งทำอย่างนี้นะครับ
ไม่เดียว
ถ้าคนที่เพิ่งหัดเล่นซอฟต์แวร์อะไรวะ
สั้นเวอร์อะไรไม่รู้อะ
ซอฟต์แวร์สั้นมากครับ
สั้นเวอร์
แน่ผ่านแล้วครับนี่มี แขกรับเชิญชื่อว่าครับ
คุณเติ้ลครับผม
เฮ้ยโอ้รถไฟรถไฟ
เอาเอากำออก
เวนเลย เฮ้ยควิงมาเราเราฉลาดทันครับอุ้ยเฮ้ย แน่แน่
เราเก่งพอ
แม่มาโอเค แขกรับเชิญของเราก็เป็นคนไอ้นี่ให้ผมนะครับ เออเออเอออะไรบอกไม่ถูกครับ
มันบอกไม่ถูก
แขกรับ
บางทีมันพูดไม่ออก
นี่ครับแขกรับเชิญร้องเพลงเป็นด้วยครับ
คิดร้องไม่เป็นเหรอ ดู
ชึบชึบ แขกรับเชิญมาจาก
เฮ้ยจะทำลายสถิติเก่าได้แล้ว เฮ้ยนายทำลายสถิติเก่าได้แล้ว
บางทีมันพูดไม่ออกบางทีมันบอกว่าถูก อยากจะพูดอยากจะออกออกในเนสกาแฟ บางทีมันออกไม่ถูก
อ้าว
บางทีมันทำลายสถิติเก่า
เย้ทำไมนะคะผม
เย
จะหกหมื่น่แล้ว
ขอจบการแสดงซอฟต์แวร์อาแจ็คตีกลองให้ลุงฟัง ผมชื่อคุณโอมนะครับลืมบอกไปเออแขกรับเชิญ
บ๊ายบาย